เอาฝั่งนู้นมาแล้วไหมฝั่งนู้น
ส่งให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย
เขาอยู่ในกล้องนิดนึงนะคะวันนี้ต้องให้สมศักดิ์ศรีนะคะกำลังฮอตแล้วก็เป็นประเด็นที่พูดถึงในขณะนี้นะคะแชมป์คนล่าสุดของ MasterChef Thailand นะคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะการหั่นพริกหั่นกระเทียมหั่นอะไรของคุณเนี่ยค่ะ
ตอนนี้หั่นไปก็แช่งฝั่งนู้นไปเหมือนกัน
ทำอะไรให้อะครับ เจง
โอ้ยดูสายตาด้วยคุณ
จริงๆแล้วเป็นเพื่อนรักกัน
หรอ รักขนาดไหนเนี่ยคุณเล่าสิ
รัก
ถ้าลงจากเวทีนี้น่าจะรักครับแต่ตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
ตอนนี้ไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่
อันนี้เป็นการแสดงนะคุณผู้ชมเพราะว่าเหลือ
ไม่อันนี้เรื่องจริงครับข้างล่างคือการแสดง
เหรอ
เนี่ยจะบอกว่าง่ายๆมากทุกคนเอื้อว่าการทำอาหาร
เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะแบบดึงกล้องกลับไปที่เขาอีกแล้ว
ไม่ขอทีเดียวขอ1 นาที
โอเคโอเค
จะบอกว่าง่ายๆเลยอย่างวันนี้ทุกคนเวลาทำอาหารเรามีรอยยิ้ม ถูกต้องการทำอาหารต้องมีความสุข
ใช่ไหม
อย่าไปเครียดอัตราส่วน120 ml
1 ต่อ 2 2 ต่อ 1
ถูกไหมวะอาหารนี่จะถูกไหมวะอย่าไปคิดแบบนั้นปรุงไปเถอะให้มันอร่อยไม่อร่อยก็ได้ฝึกพัฒนาไปเรื่อยๆถูกต้องเอาจริงเอื้อชอบมากเอื้อชอบคำว่าบางทีอ่ะคนชอบกดดันเรื่องฉันทำอาหารไม่เป็นฉันทำอาหารไม่เป็นก็จะไม่ทำ
เนี่ยเป็น สิ่งที่คุณพูดเสมอเลยนะคำนี้ นั่นน่ะสิ
ไม่ได้การทำอาหารเป็นมันเป็นสิ่งที่มีแบบมีเสน่ห์มากๆคือว่าเพราะว่า
จริง
ถือว่าเราไปจีบใครอะทำอาหารให้เขากินเขาอาจจะรับรักเราก็ได้
จีบใครจีบใคร
ว้า
มาจีบแฟนมีแฟนแล้วครับมีแฟนแล้วครับ
แล้วจีบใคร แกะสลักอยู่บน Cooking Show
ก็ไม่ได้มีใครอยากดู
มีคนอยากดูค่ะ
โอเคฮะ
แต่ว่าก็อยากกินด้วยเหมือนกันนะคะ
เรื่องกินเราพร้อมอยู่แล้วครับเรามีเป็นร้อยๆกล่อง
นี่คุณบอกเลยนะคะว่าวันนี้เขาเห็นเชฟเอื้อมาเขาก็เลยโทรมาหาทีมงานบอกว่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนขนาดเสริมนะครับผมขอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช
ฮะ
่
แล้วนี่เสียงเก่งมาก
อยากรู้ว่าขนาดนั้นจริงๆเหรอ
สาบานหน่อย
ไม่สาบานผมไม่ได้พูดความจริงเลยบน
เดี๋ยว เสร็จงานขอคุยหน่อยนะ
<laughs> ไม่จริงเขาตั้งใจมาตั้งแต่แรกไหนเล่าซิว่าอะไรเป็นเหตุผลที่อยากจะเตรียมกล่องของตัวเองมา
ก็จริงๆต้องบอกว่า
เหลือ
<laughs> ไม่ใช่
ผมทำกล่องไว้เป็นของส่วนตัวอยู่แล้วปกติงานไหนเราก็จัดเต็มแบบ
อันนี้จริงครับอันนี้จริงอันนี้จริง
งานไหนเขาก็จัดเต็มแบบนี้คุณจัดเต็มหรือเปล่าวันนี้
โอ้โห
ไม่มีตังค์เลยฮะ
เจ้า นี่ ก็ไม่ใช่น้อยคุณเอื้อเต็มทุกงานเหมือนกันเพียงแต่ว่าวันนี้มันมาเต็มกับเต็ม
ใช่ไหม
เออ
มันก็เลยจะดูล้น
มันมีคำว่าอะไรวะกว่าแค่นั้นเอง
อ๋อขั้นกว่า
เต็มกว่าต้องยอมเขาไปใช
เต็มกว่าอ๋อเต็มทั้งคู่นะคะทุกท่านคะเดี๋ยวเราลองมาดูเพราะว่า
่
เต็มทุกอย่างยกเว้น
อะไร อ๋อสมองจะพูดอะไรนัดกันก่อนสิ แต่ว่าเมื่อกี้เขาได้ยิน
ตกลงไม่ได้ยินเหมือนกันเนาะว่าจะหันไปถามตกลงเขาหมายถึงอะไร
หมายถึงอะไรก่อนอันดับแรก
เออ
พูดสิ
พูดสิ
แก สลักแล้วแกสลักแล้ว
แกะสลักต่อไปค่ะ คุณคะมีคำถามคำเดียว
ครับ
จะแกะถึงเมื่อไหร่คะ
จะแกถึงเมื่อไหร่ว่าแล้ว ก็ทำเสร็จแล้วก็รอเพื่อนนะครับ
อ๋อฝั่ง
ก็จะเสร็จแล้วเหมือนกันนะ
เหรอฝั่งนู้นเขาบอกว่าเขาทำค่าเวลาไปงั้นแหละ
อ่าเก่งมาก
เพราะว่าเขาดูจากแบบความเร็วจากประสบการณ์เขาบอกทำไม่ทันหรอก
อ่า
เขา พูดอย่างเงี้ย
นี่เตรียมเก่งเหมือนกันนะเรา
ไม่อันนี้เป็นการตีความเขาเรียกทักษะทางภาษา
อ่
อ่
เขาเรียกข้
า
า
อความระหว่างบรรทัด
ตายเลยไม่มีทักษะทางภาษาซะด้วย
ภาษาไทยนั่นแหละ
เหลือเวลาอีก15 นาที
ใช่แล้ว
คุณต้องทำให้เสร็จ
จะเสร็จกี่โมงคะ
นั่นแหละช่วงนี้ทุกคนมีเวลาให้เอื้อเยอะไหมครับเอื้อจะคุยไปเรื่อย
มีไหมคะมีค่ะ15 นาทีเท่านั้น
ๆโอเค15 นาที
ฝากคุยไปก่อนนะเพื่อน
คุณ
ช่วงนี้ก็ลดเหมือนกันตอนนี้
ขั้นตอนตอนนี้คือแต่งจานแล้วเนาะ
ใช่
แรงบันดาลใจในการแต่งจานของคุณคือ
หน้าสีตองครับ
เนาะ กลมๆอย่างเงี้ยเหรอว้ายว้ายว้ายดิฉันไม่ได้พูด
อุ้ย อุ้ย ชอบพิธีกรคนนี้มากๆเลยครับผม
ไม่
อยากเจอตลอดไป
ได้พูดอะไร เอาใหม่เอาใหม่5 4 3 2 1เอาใหม่แรงบันดาลใจในการแต่งจาน
แรงบันดาลใจอันนี้คือมาจากหน้าคุณซีตอง
อ๋อแบบว่าสดใส
ไม่ครับตลก
ว้าย
<laughs>
เขาว่าขยี้คำว่าตลกมาตั้งแต่ตอนให้ดิฉันเปิดตัวคุณได้ยินปะ
อ่าได้ยินครับจริงๆก็เป็นคนตลกตลกครับถ้าเพื่อนตลกแล้วเพื่อนมีความสุขก็ดีครับทุกคนมีความสุขที่ต้องก็โอเคครับ
ได้ยินนะคะ เออ ก็เราก็ยอมเสียสละใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ว่าเราจะหน้าตาดีแค่ไหนเราก็ยอมตลกให้เพื่อนขำให้เพื่อนผ่อนคลายบ้างปกติเพื่อนเครียดมาก
ใช่ไหม เขาบอกว่าเรา A เหมือนหมูเด้ง B อะไรนะหน้าตลก C กลมๆคุณอยากจะบอกไหมว่าหน้าเขาเหมือนอะไรบ้าง
อ่า
เอาแล้วมาแล้ว
เพื่อนหล่อเพื่อนหล่อมากเลยครับเพื่อนเป็นคนหน้าตาดี
เพื่อนหล่อมาก เขาเอาใหม่ขอเมื่อสักครู่นะที่คุณแววตานั้นเลยนะคุณมองไปที่กล้องแล้วคุณพูดคำนั้นเลยเพื่อนเป็นยังไงคะ
ผมเป็นคนที่เชื่อได้ครับเวลาพูดอะไรพูดจริงเสมอครับ
เพื่อนเป็นหน้าตา
เอื้อเป็นคนแบบหน้าตาดีมาก
ขอบคุณนะ
เชื่อถ้าเชื่อปรบมือดังๆค่ะเชื่อปรบมือดังๆนะคะ
เออตบมือหน่อยทุกคนตบมือหน่อยครับ เอื้อไม่เห็นหน้านะเอื้อไม่อยากเห็นหน้ามัน
เมนูของคุณนี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ตอนนี้ใกล้ลอยแล้วครับผม
ใกล้100%แล้วนะคะ
ห่วงคุณเอื้อมากเลยครับ
นี่คือ เป็นห่วงมากเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมอะปกติเขายังไงคะ
เขาเป็นคนพูดเยอะครับเป็นคนทำไม่ค่อยทัน
หรอปกติเขาในรายการเขาทำทันไหมคะ
ทันบ้างไม่ทันบ้าง
หรออุ้ยเขาพูดไปอย่างนี้คุณอยากจะแก้ต่างอะไรไหมคะคุณเอื้อ
แก้ต่างครับเพราะว่า
เพราะว่าอะไร
เป็นเรื่องจริง
<laughs> อะไร
แก้หน่อยเพื่อนแก้หน่อย
รอดมาได้ก็สุดๆแล้ว
<laughs> เราเปิดโอกาสให้เขาแก้แล้วแต่
เพื่อนไม่เอาเลยอ่ะเพื่อนโยนทิ้งเลยโอกาส
เพื่อนไม่เอา เพื่อนบอกว่าขออยู่กับความจริง ดีกว่านะคะ ตอนนี้ถ้าเราสังเกตข้าวไปพร้อมๆกันทุกท่านคะเรียงเม็ดสวยมากๆนี่คือข้าวอะไรนะคะ
ใช่แล้ว ข้าวหอมมะลิ100%ของ
เออทำไม
เสียงเบาเสียงเบา
คุณกระซิบนะคะ <laughs> ข้าวหอมมะลิ
นี่ครับ ก็เห็นเหมือนกัน
100%
อ่า
ของ ข้าวเบญจรงค์นะคะ
พูดไปแล้ว
<laughs> เขาพูดไปแล้วแต่เขาเป็นคนพูดเบา อ่ะถ้าเวอร์ชั่นเมื่อกี้ไม่ได้ยินเดี๋ยวเอาเวอร์ชั่นของคุณดีไหม
ตะโกนเลยตะโกนเลย
ข้าวที่ใช้วันนี้คือข้าวอะไรคะ
ข้าวหอมมะลิของเบญจรงค์นะครับ ข้าวหอมมะลิ100%กับข้าวหอมมะลิใหม่100%
เอ๊
เฮ้ย ของจริงอ่ะ
ไป เสร็จงานแล้วกลับบ้านได้ละ <laughs> ตอนนี้ขั้นตอนคือการจัดจานนะคะดิฉันแอบเห็นใครก็ไม่รู้แถวๆนี้รอชิมของคุณอยู่นะคะ กองเชียร์ติดจอมากๆนะคะ เมื่อสักครู่นี้เชฟเคียนเข้ามาเอาฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะคุณไม่กลับบ้านเหรอคะเชฟคะเชฟแก้วไม่กลับบ้านเหรอคะ อยากมาลองชิมเนาะ
เชฟแก้วมาลองให้กำลังใจอะครับ
ใช่ น่าชิมทั้งคู่เลยเนาะเชฟแก้วคะวันนี้เชฟแก้วเขาไม่เหมือนเดิมนะคะเดอะนิวแก้ว เชฟแก้วคะเราจะต้องเลือกข้างค่ะ เราจะต้องเลือกข้างค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
ว่าการให้เลือก
ใช่เราต้องให้เลือกข้างค่ะเชฟแก้ววันนี้เดี๋ยวทีมงานเอาไมค์ไปให้นะคะ เชฟแก้ววันนี้ เชียร์ใครอยู่ เชียร์ใครอยู่พูดตรงๆเลยไม่ต้องอ้อมค้อม
มีผลกระทบต่อชีวิต
สมมุติว่าวันนี้เชฟแก้วได้เป็นเขาคือมาสเตอร์เชฟคนแรกของประเทศไทยนะคุณ สมมติว่าคุณเป็นกรรมการในมาสเตอร์เชฟซีซั่น7 6.5 ก็แล้วกันอ่ะคุณจะให้จานไหนในฐานะแบบ visual presentation นะ ภาพในการดูแบบภาพลักษณ์น่าทานกว่ากันเชิญตอบค่ะ แต่ที่แน่เชฟไม่ได้คำตอบเชฟแก้วนะคะเป็นกรรมการด้านข้างนะคะ เรียนเชิญค่ะ
กรรมการข้างๆกระซิบว่าพี่ซีตองค่ะ
เฮ้ย ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
งั้นก็เชียร์พี่
นั้นเชฟแก้วเลือกของใครคะ
แก้วเชียร์พี่เอื้อ
อ่าแก้วน่ารัก
ได้เลยแก้ว
เขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วเป็นคนน่ารักเป็นคนน่ารักเป็นคนสมควรที่แบบจะได้
พูดอะไรต่อ
ได้อะไร เพื่อนทำไมลืมบท
ควรแล้วสมควรแล้วที่ได้ตำแหน่งนี้เป็นมาสเตอร์เชฟคนแรกของประเทศไทย แล้วแถมเป็นนางงามด้วยคุณ
รักเด็ก
รักเด็กแล้วก็สุภาพเรียบร้อยไม่เหมือนกับอะไรเลยนะคะ
ไม่เหมือนกับเอื้อครับ
อาหารของเราช่างแตกต่างกันเหลือเกินนะครับวันนี้ อ่ะพี่ซีตองอ่ะเริ่มจากพี่ตองก่อนเลย
โอเคครับอาหารของผมนะครับวันนี้เป็นข้าวคลุกรัชกาลที่6นะครับต้องบอกว่าเป็นข้าวคลุกที่ มีเครื่องค่อนข้างเยอะแล้วก็มีตัวสมุนไพรที่แปลกตาหลายอย่างนะครับผมอย่างเช่นตัวพริกไทยอ่อนอันนี้ยกตัวอย่าง
แปลกตาแล้วใช่ไหมฮะ
แปลกแล้ว
โอเคพริกไทยอ่อนแปลกตาครับอ่ะ
present โอเคนะครับข้าวคลุกรัชกาลที่6นะครับเป็นข้าวคลุกในตำราของหม่อมหลวงปองพารากุลนะครับวันนี้ใครอยากทานอาหารโบราณนะครับแบบดั้งเดิมสุดๆก็เรียนเชิญได้นะครับเรามีพร้อมแจกนะครับ
ซึ่งเชฟเอื้อค่ะขออภัยพอดีเขาแบบ
กล่องเหลือครับ
อ่ะ
โอเคอ่ะเลยเชิญ
เขาตั้งใจ
โอเค
เชฟซีตรองคะเล่าวิธีการทานนิดหนึ่งค่ะ
ก็เราก็จะมีเป็น box set ให้ทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวให้กล้องจับไปด้วยกันนะคะทุกคนเวลาได้รับเซตนี้จะได้เข้าใจ
ก็จะมีนะครับมีเครื่องเคียงที่เป็นตัวผักนะครับมีสมุนไพรนะครับแล้วก็มีตัวที่เป็นเครื่องประกอบก็จะเป็นข้าวเกรียบแล้วก็ข้าวแต่นนะครับแล้วก็มีหมูหวานนะครับไก่กรอบนะครับมีไข่แดงเค็มแล้วก็มีข้าวที่ผัดกับน้ำพริกนะครับ
นะคะ ครับ
ว้าวปรบมือ
โอ้ ดังนั้นสรุปว่าเวลาทาน
เททุกอย่างรวมกันครับผม
รวมๆกัน เหมือนข้าวคลุก
คล้ายๆข้าวคลุกกะปิอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคล้ายๆจริงๆเป็นแบบเป็นพี่น้องกันนะครับ
ใช่ พี่น้องกันนามสกุลอะไร
เรียก ซีตองนามสกุลอะไรแล้วคุณซีตอง
ถามคุณเขตเลย
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเชฟเอื้อเราฟังมาขนาดนี้แล้วคุณจะยอมไม่ได้นะคะ
ฮะ อาหารของเอื้อวันนี้นะครับเป็นอาหารที่ contrast กับคุณซีตองเลยแต่เป็นอาหารไทยเหมือนกันวันนี้เอื้อเอาจับเมนูที่เป็น street food ธรรมดาที่ทุกคนคิดว่ามันเป็นอาหารธรรมดาที่ใครก็ทานได้เนี่ยมาปรับปรุงใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นข้าวทอดที่ทุกคนรู้จักนะครับแต่ว่าจะทอดในการแบบใช้เป็นอารมณ์เหมือนเป็นทอดโครเก้นะครับส่วนตัวข้างในเนี่ยจะเป็นตัวสอดไส้กุ้งกับไข่เค็มนะครับตัวข้าวข้างในเนี่ยจะมีตัวพริกแกงเผ็ดแต่ว่าในตัวข้าวจะมีรสชาติที่เบามากๆนะครับจะกลิ่นหอมพริกแกงนิดหน่อยนะครับเลยวันนี้เสิร์ฟคู่กับตัวซอสเป็นซอสพริกเผากับตัวซอสมาโยนะครับพอกินรวมกันเนี่ยเราจะได้ texture คล้ายๆเอื้อตั้งใจอยากให้คล้ายๆกับพวกรีซอตโต้
อ่า
คือเวลากินข้าวเนี่ยพอกินกับพวกตัวครีมซอสต่างๆมันจะให้ความอารมณ์รสชาติใหม่ ตัวข้าวจะมีความตัวเบาๆ light ๆนะครับจะไม่ค่อยมีรสชาติอะไรมากมายเพื่อจะไปเน้นตัวซอสนะครับพอกินรวมกันแนะนำให้ทุกคนเนี่ยตักออกไปแล้วก็ mix ให้มันเข้ากันนะครับตัวซอสจะมีความหวานนำนะครับแล้วก็จะมีความเปรี้ยวบางๆของตัวมาโยเล็กน้อยจะมีความเค็มปลายๆถ้าใครไม่ทานเผ็ดเนี่ยสามารถทานได้นะครับใครที่อยากลองอะไรใหม่ๆแปลกๆก็สามารถมาทานได้นะครับมีเสิร์ฟให้ทุกคนครับ
เชฟในขณะที่เชฟเอื้อกำลังเล่าอยู่นั้น เชฟซีตรองก็ได้บริหารจัดการ
จริงๆซีตองไม่ต้องถือถุงเลยนะครับเขียนคำว่าเบญจรงค์ก็คือเหมือนเลยนะครับเหมือนถุงนั่นแหละ
ว้ายคุณไปพูดอย่างนั้นได้ยังไง
น่ารักครับหยอกล้อกันน่ารักครับ
น่ารักนะ สองท่านนี้คะวันนี้
อันนี้คืออะไรอิฐมอนเหรอหรืออะไร
กองข้าว
กำแพงเมืองจีน
อ๋อเหรอกล่องข้าวใช่ไหมอันนั้นกล่องข้าว
เอาเราต้องทีมคนไปช่วยด้วยฮะ
เอ้าเฮ้ยแอะ ดูทำไมทีมพี่เป็นอย่างนี้
เขามาช่วยเขาหวังดี
เพราะว่าเราเป็นคนน่ารักไงใครก็อยากเข้าหาใช่
ทุกคนก็อยากช่วยใช่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ใครอยากรู้ไป โอเคอ่ะพูดเรื่องต่อเลยนะคุณอยากคุยเรื่อง
คุณใบ้มาหลายรอบที่ฉันเริ่มจะออกนอกเรื่องกับคุณแล้วนะ
อยู่ในนี้นะครับอยู่ในงาน
ล้ออยู่เลยเนี่ย
ใช่
ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะคุณสองคนได้มาเป็นตัวแทนของข้าวเบญจรงค์นำความรู้คลังความรู้เกี่ยวกับข้าวไทยอาหารไทยนะมารังสรรค์เมนูวันนี้เราปิดท้ายเชิญชวนคนทุกคนเนาะให้ทานข้าวไทยหุงข้าวไทยและทำเมนูข้าวไทยบ่อยๆ แบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ข้าวเบญจรงค์นะคะรวมไปถึง แมคโครนิดนึงนะคะเรียนเชิญค่ะ
นะครับเอื้ออยากจะฝากทุกคนเลยทุกคนน่าจะเป็นคนที่ ทานข้าวอยู่แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะการทานข้าวอ่ะมันเราต้องการอะไรใหม่ๆเสมออย่างเช่นเราไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราก็อยากไปจังหวัดต่างๆที่เราอยากไปเหมือนเช่นข้าวเหมือนกันถ้าเราทานข้าวในแบบเดิมๆมันอร่อยอยู่แล้วแหละแต่เราลองพัฒนาข้าวของเรานะครับว่าเปลี่ยนเป็นเมนูต่างๆให้แบบว่าทำอาหารที่เราอยากทาน อร่อยหรือไม่อร่อยช่างมันนะครับตัดออกไปการทำอาหารตัดออกไปเลยถ้าอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยถ้าอยากอร่อยไปตามร้านอาหารไปหาเชฟแต่เราต้องฝึกฝนด้วยตัวเองก่อนนะครับแต่การที่จะฝึกฝนแล้วมีคุณภาพได้ต้องมีอาหารแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ดีคือข้าวเบญจรงค์นะครับข้าวตัวนี้เป็นข้าวที่ร่วนหอมมากๆนะครับหุงขึ้นหม้อมากๆนะครับทุกคนอ่ะนะครับใครที่อยากกินข้าวที่มี texture นุ่มนิ่มหน่อยก็สามารถกินข้าวหอมมะลิใหม่ได้แต่ใครที่อยากกินข้าวที่คู่กับอาหารต่างๆหรือว่าอยากกินข้าวผัดอะไรเงี้ยก็สามารถทานข้าวหอมมะลิ 100% ตัวนี้ได้นะครับใครที่สนใจก็ไปหาซื้อตามที่แม็คโครได้เลยหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าที่ทุกคนสะดวกได้เลย
อ่ะพูดหมดแล้วพูดหมดแล้ว
โอ้โห
ไปแล้ว
อ่ะไม่ให้พี่เราพูดฝากถึงเมนูต่างๆและอะไรที่สามารถพูดได้
ไอ้อย่าเพิ่งไป
โอเค
สำหรับสำรับไทยค่ะ
ก็ในฐานะที่เป็นเชฟอาหารไทยแบบไทยไทยนะครับก็อยากจะบอกว่าข้าวเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางของสำรับอาหารไทยมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับแล้วก็ทุกวันนี้บางคนอาจจะหลงลืมข้าวไปบ้างนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนกลับมาลองทานข้าวดูนะครับแล้วก็เราจะได้รู้ว่าข้าวเนี่ยมันสามารถทำอาหารได้หลากหลายนะครับไม่ใช่แค่เราแค่มาหุงแล้วมาทานอย่างเดียวนะครับอย่างข้าวหอมมะลิของเบญจรงค์นะครับนอกจากที่จะมาเป็นข้าวแบบนี้แล้วหุงทาน
ใช่
เอามาทานกับแกงทานกับข้าวยังเอามาทำเป็นของเกลือก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้าวเนี่ยครับทำอาหารได้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ
ใช่ ถูกต้อง ทานเป็นขนมหวานก็ได้
ใช่ แล้วไงต่อ
เพราะ
อ่ะต่อ
โอเคครับก็ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ลองถ้าชอบทานขนมปังชอบทานแป้งลองหันกลับมาทานข้าวดูนะครับ
พอข้าวก็คือชีวิต
เย
ข้าวคือชีวิต
ถูกต้อง
้
แล้วจะบอกว่าใครอยากหาซื้อได้ตาม
ข้าวคือชีวิตค่ะ
ได้เลยนะครับราคาตอนนี้มีโปรโมชั่นหลายอย่างหลายอย่าง
บูธข้าวเบญจรงค์อยู่ตรงไหนคะ
บูธข้าวเบญจรงค์อยู่ตรงไหนเอ
ตรงนี้เล่
ด้านนู้นครับ
ย
ยนะคะข้างๆนี้เลยนะคะไปทางนี้นะคะนี่
ด้านนู้นครับ
พบกันตลอดไปนะครับข้าวเบญจรงค์ฝากไว้ด้วยนะคร
เห็นอยู่นี้ ปัรบมือดังๆให้ข้าว
บ
ไปเป็นคู่นะครับ
เบญจรงค์ด้วยนะคะแล้วก็
ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับ
รวมไปถึงเชฟเอื้อและเชฟซีตรองด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงแฟนคลับดังๆหน่อยแล้
ขอบคุณครับขอบคุณครับทานให้
ว
ขอบคุณนะคร
อร่อยนะครับทุกคั
บ
น
ขอบคุณ